ทักทาย FC หน่อย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไร
สมจิตไพเราะ
ชื่อเล่น
หญิงลี
ใช่เหรอ
เอียนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
แล้วทำไมใครจะได้เอียนนะ
หญิงเล็กก็ได้ หญิงลีก็ได้หญิงก็ได้ปุ๊บคุณสุนทรอยู่ไหนอ่ะเออ
เออ ผัวกี่คนพูดพูดไปด้วยผัวกี่คน
คนหนึ่ง
เฮ้ยผัวกี่
ก็ฟังก่อนทำไมกะลีนะไม่นับ
อ่าอ่า
เออ
อ๋อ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 
อ๋อ
เรื่องอื่นไหมนับ
หายสองตัว
ผัวกี่คน
ผัวยังไม่ได้เอา แต่ว่าที่ทำงานที่รังสิตน่ะไม่นับ ยังไม่ได้ผัวผัวมีคนเดียว
อืม
ถูกไหม
เป็นเสร็จโดนมีเพศสัมพันธ์มากี่คนเออ
ผู้หญิงผู้ชายคนเดียวกันปุ๊บ
ประมาณกี่คน
ถามคุณปุ้มดู
เฮ้ย เองต้องตอบประมาณ
แล้วสิ ร้อยยังไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบกว่ามั้งหก
ยัง อ่าได้
เจ็ด
สิบกว่า
ได้
หกสิบกว่า
หกสิบยังไม่ประมาณหกสิบไม่ถึงเจ็ดสิบ
อ่าประมาณนั้น
ไม่ถึง
ใจเย็นๆพี่
อ๋อ
เจ็ดสิบคนสุดท้ายชื่ออะไร
คำถาม คนสุดท้ายปุ๊บแจ็ค
ชื่อไอ้แจ็ค
ใช่ปุ๊บ
ตกใจนะเว้ย
เอาแล้วนะไอ้แจ็ค
แจ็ค
ได้เสียที่ไหน
ห้องน้ำ
ตกใจนึกว่าไอโยไม่ใช่เหรอ
เมื่อวาน
เมื่อวานนี้
โอ้อา
เมื่อวานนี้
ใช่
สดๆเลย
ใช่
เป็นไงเป็นไง
เพราะว่าแจ็คเอ่อพอดีคำ
เป็นไง พอดีค่ะ
กำลังกินไหม
ก็ร่างกินแต่ว่า
โอ้
ลายเขาไม่ต้องทำให้ทำเองอ่ะ
ใครทำ
ปุ๊บคนชื่อแจ็คน่ะเขาไม่ได้สักลาย
อืม
อ๋อ
แต่คนที่จะเอาได้คือคนชื่อเจมส์เอาได้จริงๆ คือคนชื่อเจมส์คนเมื่อกี้
สรุปมึงเอาแจ็คหรือเจมส์วะ
ด้วยคนตัวดำรู้ไม่รู้นะผู้หญิงนะปุ๊บคนที่เข้าห้องน้ำด้วยอะที่ผู้หญิงเข้าห้องน้ำด้วยน่ะชื่อแจ็คพ่อ
อ๋อ
อืม
ตาลเขาหลวงมาลงนี่
อ๋อ
ชื่อแจ็คแต่ละ
ค่า ค่าตัวครั้งละสุดกี่บาท
เมื่อวานนี้มาให้สี่สิบ
สี่สิบ
คนล่าสุด
เดี๋ยว กี่นาที กี่นาที
ไม่ต้องเปิดกล้อง
ไม่กี่นาที
ประมาณสิบนาทีเสร็จเมื่อวาน
อ๋อ เท่ากับเงียนทำ
หกหกหกนาที
ฮะ
หกไปถึงเจ็ด
หกไม่เท่ากับเงียนนะทำงานวันหนึ่งแค่ไม่ถึงสิบนาที
ไม่ใช่เมื่อคือวานนี้ล่าสุดคือได้กับเขามาได้ให้ค่าแรงตัวสี่สิบ
ให้ค่าแรง
ค่าตัว
ค่าตัว
ใช่
ค้างไหมค้างไหม
ค้างได้ไงนั่นเดี๋ยวจะไม่ออกไปได้ได้เลย
อะไรนะ
เขาจะรับเงินมาแล้วไม่ให้ห้าร้อยวัน ที่ป่านี่ก็ไม่รู้
ใครห้า
ปุ๊บไม่ค้างคืน ครั้งเดียวสี่สิบ
อ๋อถ้าค้างเดียวสี่สิบถ้าค้างคืนนะ
ไม่รู้ต้องข้างนอก
ต้องข้างนอก
ต้องเหมือนที่คุณหมูเขาอยู่อะปุ๊บ
อ๋อ แล้วไอ้หมูมันได้ยังไงไอ้หมูอะ
ผู้ชายผมไม่เอาค้างคืน แต่ผู้หญิงอะผมไปเมื่อด้วยกัน <laughs> ตัวผู้ชายผมอะ
แล้วเป็นไงเป็นไง เมื่อคืนพอดีคำ
ได้สี่สิบบาทมันน้อยไป
น้อยไปแล้วปกติเอาเท่าไหร่
ที่แรกมันจะให้สามสิบก็เลยปุ๊บขอสี่สิบเลยให้
ต่อมา อ๋อต่อรองมาสี่สิบ
ได้เพราะสร้างคนมาลงมาลงมานี่เลย
โอ
ปิดประตูเขาอยู่ข้างนอก
้
ได้สี่สิบ
ได้สี่สิบ
ถ้าค้างคืนผู้ชายที่ทำงานมาน่ะ มันแล้วแต่เวลาถ้าหกทุ่มก็
อืม
พันสองวะเออหกร้อยจำไม่ได้อะถ้าคืนนึงก็สองพันที่ทำงานอยู่รังสิตนี่อยู่ขอเหตุงานนะ
ไม่ ไอโยมันเคยชวนไหม
ไม่เคยชวน
เอาตรงๆ
ถามมึงมึงตอบเขาถามมึง
ไม่เคย
ก็ถามเองไง เคยไม่ใช่เหรอ
มันไม่เคย
กี่ครั้ง
มึงเคยชวนกูออกไหม
ไม่เคยไม่เคย
กูไม่เคยชวนมึงนะเออไม่มีนะมึงเคยนอนยังอ่ะกับแฟนมึงอ่ะ
ก็ไม่เคยไม่เคย ไม่เคย
ยัง ยังไม่เคยเอากับใคร
ยังไม่เคยจ้องไม่จ้องยัง
มันจะหาแขกให้อย่างเดียวเลย
ไม่
ไปไกลงงเลยมันนอน
ไม่
อะไรนะ
แล้วก็บอกคน
แต่แต่มันเคยพูดว่าที่บ้านหมอปลาไม่ได้ทุกคนนะยกเว้นหมอปลามันยังไม่ได้
เออก็ถามมันยัง
ใช่ไหม
มาที่นี่เจ้าจะไปกับผมนึงน่ะไม่ได้มันจะหายเปล่าไปมาไม่ต้องสมอืม
แล้วคนที่อยู่ร้านค้าล่ะเคยไหม
คนไหน
ผู้ชายอยู่ร้านค้า
ร้านค้า
ไม่เคยเขาเฝ้าร้านค้าให้จะเอาไปไปโน่นเออกับไอ้เปรี้ยว
เหรอ
เขาชวนไหมเขาเคยชวนไหม
ออกหนังฮะ
เขาเคยชวนไหม
ไม่เคยหรอกเขาไม่รู้จักเขาเป็นคนดีแต่ว่ายังเขาอยู่ข้างล่างกับป้าจะยากเหรอ
ไม่เคย ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเขาเขาก็เป็นพี่กับพี่กับน้อง
ใช่เขาไม่ค่อยแข็งแรง
ทำไมอ๋อเอ้ยรู้ได้ไงเขาไม่ค่อยแข็งแรงเฮ้ย
เหรอ เฮ้
เฮ้ย
ย
มึงรู้ได้ไง เขาไม่ค่อยแข็งหรือเปล่า
ไม่แข็งแต่ว่าเขาเขามีอายุแต่ว่าไม่อยากทำน้ากับหลานเขา
อ๋อคือเคยทำแล้ว
ก็ยังไม่ให้เออ
แต่ไม่เคยทำหนัก
ไม่อยากให้ทำน้ากับหลานเขา
ยังไงอ่ะ
ไม่อยากให้ผู้ชายทำน้าเขากับไม่อยากให้น้าผมเขาหนูเรียกว่าน้าเดชกับเจ้าเป็นน้ากับหลานกับอีเปรี้ยวกับตายอืม
เออครับใช่ใช่เขาหนักเขาหน้ากับหลานกับเขาไม่ใช่ผัวเมีย
ยาย่านี่แฟนเขาผู้ชายกับน้องโรงพยาบาล
เออเออ
กับเจ้าของบ้านคนดำแต่ยังไม่ออกมาลาดได้นั่น
เออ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 ไม่คำคมของเหียนน่ะมีอะไรบ้างคำคมอ่ะที่ว่าใช้ทุกวันคำคม
เออคาคาคาติคาติพจน์เหรอ
เออคติพจน์อ่ะ
นี่ไง อะไรนะที่เมตตาอะไรอะ
ไม่คำคมอ่ะของเหียนอ่ะ
มึงจำได้บ่ที่บอกไม่มีคติธรรมเหรอ
เออ
อุดมคติ
เออ คืออะไร
ไม่มีเลย ไม่เคยเรียนเรียนไม่จบ
มีดิ ไม่เราที่เราชอบอ่ะ
เป็นผู้ชายด้วยผู้หญิง
ที่เราคิดอ่ะ
เดี๋ยวคิดก่อน
อ่า
เคยอ่านเขียนหนังสืออันนึงนะ
อ่าอ่า
ไม่มีอะพี่จำไม่ได้ ให้พี่เมตตาเขาอ่านให้ดูอะที่สมุดเล่มเล่มนั้นอะพวกกู
เอาผัวมาแล้วตะวี
อย่าพึ่งอันนี้เขาจะบอกผมบอกบอกให้กับเขา
วีมานี่หน่อย ตะวี มาหาเมียสุดที่รักหน่อย
เออนี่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 ได้แล้วฟังฟัง
ได้ยัง
ฟังก็จะว่าเอ
เดี๋ยวก่อนให้ตะวีนั่งก่อนตะวีนั่ง
อบอกมีมึงมาฟังวันนี้ก็ไม่ได้ออกอยู่เล็กเลยนะ
เออตะวีนั่งตะวีนั่ง
เอา
วีนั่งวีนั่ง
ถ้าไม่ให้เดี๋ยวฟังก่อนนะ
นั่งนั่งโน่นนั่งโน่น อ่านั่ง
ฟังดีๆจะได้นอนด้วยกันปุ๊บ
อ้าวอ้าว ยังไงเอ็งกับตะวียังไง
ไม่เอาเอาคำคมก่อนตรงนี้จะได้หลุดกุหลาบสีสักที
โอ้ย
ฟังดีๆปุ๊บอะไรนะที่ปุ๊บจะว่าฉันหญิงก็ต้องหญิงเพราะฉันเป็นหญิงทำไงได้จู่ๆจะให้บอกรักกับผู้ชายไอ้ฉันก็อายเป็นเหมือนกัน
เออ
ที่เธอหลับเป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่เห็นบอกว่ารักฉัน เธอเชื่อได้ฉันก็เชื่อได้เหมือนกัน ถ้าจะให้ฉันอ่อนให้ไม่มีทาง
โอ้
เราไม่ได้ที่สอง
เอียนเอียนสุดยอดว่ะ
ถูกไหมไม่ไม่ไม่อะไร
สรุปตะวีนี่ได้ยัง
ยัง
ทำไมถึงไม่เอาตะวี
มาเก็บกองทิพย์ด้วยกันตั้งแต่
เก็บอะไรกองทิพย์ด้วยกัน
ยังไม่ทำเลยตั้งเป็นเป็นหมู่บ้านของเรา
อะไร เก็บกองทิพย์ด้วยกันนะเก็บกองทิพย์อะไรกันนะ
เก็บยาเส้นมาเพราะว่ารถตำรวจมาส่งแฟนเขาสวยตอนที่สองคนแต่
ตะวีชอบเอียนไหม
ไม่ครับผม
เอาตรงๆชอบมันไหม
เธอแล้วเจ้าอีเล็ก
ไม่เลยครับผม
ทำไมถึงไม่ชอบอ่ะ
ไหมอะ
ตัวมันเตี้ยครับผม
เอาตัวเตี้ยไม่ชอบเหรอ
ครับผมเพราะผม
มันไม่สวยนะ
ทำไมอ่ะ
ผมตัวสูงครับผมหมอปลา
อ๋อ
ลูกยังมีนะ
ใจใจเย็นมันชอบเรานะ
เห็น
ผมไม่มีเงินนะครับผม
อ๋อ ไม่มีงานอ่ะเย็นแล้วจะเอาเงินไหมจะให้ตะวีขึ้นสวรรค์เอาไหม
บอกไปยังจะดี
เอาเปล่าตะวีเอาเปล่า
นะ
เลยก็
เอาเปล่าเย็นที่มีคนอะบอกให้ตะวีเอาเปล่า
เปล่าครับผม เปล่าครับผม
แล้วจะเอาหรือเปล่า
อืม
ทำไมอ่ะ
ก็นั่งอยู่
ไม่เอาครับผม
นั่ง
ทำไมอ่ะ ชอบเปล่าชอบเปล่า
ไม่ชอบเลยครับผม
อ้าววันนั้นบอกชอบบอกชอบเบียน
มันพูดคนเดียวครับผม
มันชวนกูเอาเคยเอาอยู่
เอา
แต่ไม่มันเดี๋ยว แต่มันไม่ได้ไปชวนเอาอย่างเหียนเอานะ
มันชวนว่าไง
ชวนเอาข่อยนี่เอา
กูไม่เข้าใจมึงมึงพูดไทยได้ไหม
เอา มันไม่ได้ชวนใจเหียนเอาแต่ชวนค่อยหนูเอาเนี่ย
มันชวนให้เองเอากับมัน
เออชวนสมจิตเอาแต่ว่ายายเหียนแต่ว่ามันไม่ชวน
เอาตะวีจริงป่ะ
มันพากันออกทางหัว
คือผมพูดล้อพูดเล่นว่าเฮียน
พูดเล่นกัน
พูดเล่นว่า
ให้กูอยู่ด้วยนะมันอยู่ด้วย
ห้าสิบบาทได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อต่อมาห้าสิบเอี่ยมเอาแค่สี่สิบเองเมื่อ
เอออย่างเงี้ยครับผม
เมื่อกี้มันยังเยิ้ม
คืน
ครับผม
ใส่เลยเคอรี่อะไม่ได้
อ่า
ประจำค่ายต้มยาไหม
หืม
ไม่ตะวี เอ่อ แล้วทำไมถึงไม่ชอบเอียนอ่ะ
ผมคิดว่าตัวมันเตี้ยครับผมตัวสูงสูง
ไม่ไม่อืม
อ่ะแล้วที่ที่แกเล่นหมากหมากฮอตกันอะเอาอะไรกันอ่ะ
เงินครับผมเดิมพันครับผม
แล้วใครได้ใครเสีย
ก็ส่วนใหญ่ถ้าเหียนให้ผมได้ครับผม
แล้วก็เหรอ
ถ้าลิตลิตอีกคนครับผม
ตา ตาละกี่บาท
สองบาทขึ้นไปครับผม
สองบาทขึ้นไปแต่ไม่ได้เล่นได้เสียตังค์ได้ได้เสียตัวกันไม่ได้เอาใช่ไหม
ครับผม เปล่าครับผม
เอาไหมเล่นเสียตัวถ้าใครแพ้โดนปั้มเอาไหม
ไม่ไม่เอาครับผม
ทำไมอ่ะทำไม
ผมต้องเล่นเหียนผมไม่เอาครับผม
นั่นจ้ะเตา
ทำไมไม่เอาเอียนนะ
เราเลือกได้
มันคุยเป็นที่นอนจริง ๆ ครับผม
บอกจ้ะ
วิทยุเปิดด้วยแล้วมันก็คุยด้วยครับหมอปลา
ใครคุย
เฮียเนี่ยครับผมวิวิทยุที่ผมขายมันแล้วมันมันเปิดด้วยครับผม
คุยคนเดียว เอ้าแกขายวิทยุไปเท่าไหร่
กูเป็นคนเหตุกูเป็นคนเหตุตู้แล้ว
ร้อยครับผม
แล้วขายทำไมอ่ะ
คือผมไม่มีเงินซื้อกาแฟกินครับผม
ต้องคิดดีๆพูดเสียงแล้วก็ออกเลยคน
แล้วแกจะกินกาแฟทำไมอ่ะตะวี
เยอะกว่า
ก็นี่ผมก็เกี่ยวจะไปเกี่ยวหญ้าเขาแก้วครับผม
อยู่ตรงเสา
ไม่ใช่แกไปกินกาแฟทำไม
คือผมคิดแล้วมันแลสมองมันทำงานดีขึ้นครับผม
กินแล้วน้องมันบ่
เหรอ
มาอยู่เอาเลย
ครับผม ธรรมดามันง่วงนอนทั้งวันครับผม
เป็นเพราะอะไรอ่ะ
ผมอยากดูก้มไหม
ครับผมเคยดูดม้ามาครับผมตอนเป็นรุ่นครับผม
น้ำเงินก็
เอียน
มา
เอียน
พี่เคยดูแล้วถ้าถ้ากินไอข้างบนอ่ะเออบางคนมันยังไม่รู้
เคยไอผมก็ลองมาแล้ว
เอ่อแล้วเอียนเคยไหม
เองเลย เคยเอาพี่
ไม่เคยเคยเคยดูม้าไหม
เคยจะจะเป็นเข้าสัญญาจะมาไม่ถูกคู่เลยพวกนี้
เดี๋ยว อ๋อเคยเข้าศรีธัญญามาแล้ว
เคย
ไปทำอะไรที่ศรีธัญญา
ไปรักษาตัว
รักษายังไง
ลงมาโคราชก็ไม่ไม่หายไม่ไม่หายเพ้อแล้วก็ไม่หายนอนแล้วก็จะกลับมาดูดอีกเหมือนเดิมทีนี้มาถึงตรงนี้เราถึงจะพากันไปพร้อมรักษาลุงไม่ต้องไปพร้อมกับป้า
ดูดู ดูไม่ได้เลย
ดูไม่ได้เลยยาเสพติดก็ดูไม่ได้ตันตึกแล้ว ไม่ลงตัวแล้วไม่ลงแล้ว
ทำ ทำไมทำไมถึงดูด
แต่ก่อนโอ้ต่อมนต่อมนถามเตี้ยดูมันยังไม่เข้าบ้านเลย
อะไรแล้วถ้ากลับไปบ้านจะไปดูดหรือไหม
ไม่ดูด
ทำไมอ่ะ
กินตัวนี้สะสมสะสมยาคือว่าล้างท้องไปเหมือนยาถ่ายยาอะไรสักอย่างเลิกดูดแล้วยาเสพติดก็ไม่เอาแล้ว
อ่ะแต่เห็นเอง
อยู่ตัวแล้วทรงตัวได้แล้ว เข้าตู้ชุบได้แล้ว
เอง ก็ยังเห็นเองไปหายาเส้นอยู่อ่ะ
ไม่หา บางครั้งปุ๊บกินยาไปปุ๊บมันถึงจะเล่นได้
ทำไมอ่ะ
มันถึงดูดปุ๊บก็กินยาตัวนี้ปุ๊บไม่ต้องรักษายาบ้า
แล้วจะเลิกยาเสพติดได้ไหมเนี่ย
ได้ ถ้าเลิกไม่ได้
อ่ะมึงสัญญากับพี่วีดิว่ามึงจะเลิกยาเสพติดมึงมึงสัญญากับพี่วีเลย
ถ้าเลิกไม่ได้กินไม่ได้หรอกยาตัวนี้ กินต่อไปก็ไม่ได้เพราะ
ไม่เองสัญญากับพี่วีเลย
ไม่ถูกอ่าสัญญาว่าไปผูกให้มันบอกกัน
เอาสัญญากับพี่วีดิว่าจะเลิกยา
ปุ๊บมันจะไว
แล้วเราจะมาอยู่ด้วยอยู่อยู่ด้วยกันพูดไปเลย
ตอนไหนให้ถึงบ้านก่อนได้ไหม
ตอนนี้
ต้องกินยาตัวน้ำก่อน
ไม่สัญญากับพี่วีก่อน
ต้องให้เขาไปล็อกเราพี่วีสัญญาว่าสมจิตนี่จะไม่เล่นยาเสพติดโดยเฉพาะ
มาสัญญาเลย
ครับผม
ยาบ้ายาไอยาอี เออถูกไหม
พี่คิดว่าพี่เชื่อนะ
เชื่อ เชื่อไหมเชื่อว่าเก้าสิบห้าไหม
เชื่อถึง 95%ครับผม
โอเค
ใช่เออ
โอเค
ตั้งแต่